สรุปโครงการคนละครึ่งเฟส2ภายในสัปดาห์นี้ครับยืนยันว่างบพอแน่นอนแล้วก็จะไม่ตัดสิทธิ์คนที่ได้สิทธิ์ในเฟส1ไปแล้วแต่มีข้อแม้อย่างเดียวไอ้
อ๋อ ค่ะ
3,000 ที่ให้ไปใช้ให้หมด
ค่ะ ใช้ให้หมดในสิ้นปีนี้
ในสิ้นปีนี้ต้องใช้ให้หมดไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้สิทธิ์เฟส2ที่จะมีในปีหน้านะครับ
อ๋อ อ๋อ
โดยนายกฤษดาจีนะวิจารณะครับปลัดกระทรวงการคลังครับท่านบอกว่าสัปดาห์นี้ทางคลังจะหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในการวางกรอบนโยบายโครงการคนละครึ่งเฟสที่2และก็จะดูเรื่องของแหล่งเงินทุนที่จะเอามาใช้ในการดำเนินการนะครับยืนยันว่างบเพียงพอแน่นอนส่วนการลงทะเบียนสำหรับประชาชนครับก็น่าจะอยู่ที่10ล้านคนขณะที่ร้านค้าก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ไม่จำกัดจำนวนร้านค้าอยากเชิญชวนให้ร้านค้าต่างๆเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อกระตุ้นยอดขายของตัวเองครับเพราะคุณเข้าไปเถอะฮะถ้าเกิดเป็นร้านค้านะคุณไม่เสียอะไรแน่นอนแล้วก็ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดจำนวนด้วยนะครับส่วนผู้ที่ลงทะเบียนและก็ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งณตอนนี้ที่ใช้กันอยู่ก็คือเฟสแรกนะครับทางกระทรวงการคลังมีแนวทางเบื้องต้นแบบนี้บอกว่าคุณจะขอใช้สิทธิ์เฟส2ต่อก็ได้แต่ก็มีเงื่อนไขว่าคนที่ได้สิทธิ์เฟสแรกนี้เนี่ยต้องใช้จ่ายเงินที่ได้รับไปทั้งหมด 3,000 บาท ภายในวันที่ 31 ธันวาคมให้ครบ ถ้าเกิดคุณใช้ครบเสร็จแล้วเนี่ยก็ถือว่าเข้าเงื่อนไข นะ ดังนั้นนะครับนะถ้าเกิดคุณเข้าเงื่อนไขเสร็จในหน้าเว็บไซต์ฮะจะมีปุ่มหรือข้อความให้คนที่ลงทะเบียนเฟสแรกไปแล้วเนี่ยยืนยันว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อหรือเปล่าซึ่งถ้าเข้าร่วมครับก็จะได้รับเงินในส่วนของเฟสที่2ต่อไปแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เคาะว่าเฟส2เนี่ยจะให้เงินคนละเท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
สำหรับกรณีพบร้านค้าบางแห่งฮะที่ถือโอกาสนะทำผิดวัตถุประสงค์ทางกระทรวงการคลังตอนนี้ดำเนินคดีไปแล้วบางส่วนครับก็มีการตรวจสอบกับแบงก์กรุงไทยตรวจสอบระบบธุรกรรมต่างๆว่านะที่ไหนเกิดสิ่งผิดปกติระบบจะแจ้งเตือนครับและระงับการโอนเงินทันทีและจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบถ้าพบการกระทำความผิดนอกจากจะริบสิทธิ์ยึดสิทธิ์แล้วเนี่ยก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อด้วย ขณะที่ท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายในครับนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมตอนนี้รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับท่านบอกว่าตอนนี้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในหลายพื้นที่ หลังจากได้รับข้อร้องเรียนจากประชาชนนะครับก็มีทั้งแบบที่ร้านนี้เนี่ยไปฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาบ้างปกติขาย30นะก็นะขายสัก40เพราะเห็นว่าประชาชนได้ส่วนลดก็คือไปฉวยโอกาสขึ้นบ้างจากการตรวจสอบเนี่ยก็มีนะแบบนี้หนึ่งแล้วก็มีแบบที่ว่า
อืม
แกล้งติดป้ายราคาไม่ชัดเจน
อืม
แล้วพอเขาเผลอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ฉวยโอกาสขึ้นราคาซึ่งถ้าเกิดตรวจสอบและผิดจริงๆจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับหากเป็นร้านธงฟ้าจะพิจารณาตัดสิทธิ์การเป็นร้านธงฟ้าอีกต่อหนึ่งด้วยและก็ตัดสิทธิ์การใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทันทีครับ